ชอบความตั้งใจในการสอนของอาจารย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยมีเหมือนกับแบบว่าถามตอบคำถามของผมได้อย่างชัดเจนทำให้เห็นภาพในการทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะครับผม
คือมันเข้าใจง่าย คืออาจารย์เขาค่อยๆสอนจากเหมือนพื้นฐาน แล้วก็สอนเป็นจุด แล้วสามารถสอนแบบจุดต่อจุดให้มันเชื่อมกัน แล้วมันทำให้เราสามารถเห็นภาพรวมได้ดี อาจารย์ที่ของ NEO เนี่ยสถาบันเนี้ยก็คือถ่ายทอดเก่งทุกคน สามารถทำให้คนที่ไม่ค่อยเข้าใจหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถเข้าใจแล้วก็เห็นภาพได้มากขึ้น
ของผมเองอ่ะสามารถนำไปใช้ได้ในงานจริงๆเพราะว่าผมมีแผนที่จะทำในส่วนของธุรกิจที่เป็น co-working space cafe อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพในอนาคตว่าถ้าเราจะทำธุรกิจนี้เนี่ยครับมันจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ
ภาพรวมความเข้าใจแนวคิดต่างๆ อันนี้สามารถเอาไปปรับใช้กับธุรกิจได้จริง เจอปัญหาในการทำธุรกิจเนี้ยสามารถเอาหลักทฤษฎีที่อาจารย์สอนเนี้ยเอาไปใช้ได้จริง
การเรียนออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วรู้สึกว่าโฟกัสมากกว่าการเรียน sit in ในคลาสด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยครับจริงๆไม่แตกต่างเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยสามารถถามตอบได้อย่างชัดเจนนะครับ
เรื่องของโควิดอะไรต่างๆ ก็เลยเหมือนต้องจำใจยอมที่มาเป็น interactive ก็รู้สึกว่าตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือก แต่ทีนี้ก็คือพอมันมาเป็น interactive อย่างของที่ NEO จัดให้เนี่ยออมรู้สึกว่ามันก็คือหนึ่งง่ายกว่าที่คิดสองมันสามารถ participate กับเพื่อนร่วมคลาสได้จริง มันสามารถถามตอบได้จริง และอาจารย์เนี่ยก็คือเหมือนประยุกต์ จากการสอนในคลาสที่เห็นหน้ากันตรงๆ แล้วพอมาเป็นออนไลน์อาจารย์ก็สามารถเหมือนประยุกต์วิธีการด้วยการเรียกถามเรียกตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นการออนไลน์แต่ออมไม่รู้สึกว่าเหมือนการติดต่อสื่อสารกันเงี้ยมันมีอุปสรรคหรืออะไรเลยนะคะ ก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกคุ้มมากเพราะตอนแรกกว่าจะหาคอร์สของ NEO ได้คือจริงๆหามาหลายสถาบันมากหามาหลายเดือนมากกว่าจะเจอที่แบบราคารับได้นะคะ แล้วก็เหมือนระยะเวลาการเรียนมันไม่นานไปสั้นไป
ก็แนะนำนะครับถ้ามีคนสนใจที่อยากจะทำธุรกิจหรือ business อะไรเงี้ยครับก็ควรจะมาเรียนนะครับอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าก่อนที่เราจะทำธุรกิจลงไปเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยครับเพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนอะไรเงี้ยครับผม